สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้มีอัลติสเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ รถคันนี้ไม่ใช่แท็กซี่นะครับ เป็นรถบ้าน แต่รถคันนี้ผมบอกก่อนเลยครับว่ามีการต้องเอาไปเก็บงานเพิ่มเติมเอาเองนะครับ ผมขอขายตามสภาพนะครับ ราคาเร้าใจครับ เดี๋ยวผมจะพาชมรอบคันนะครับ คันนี้เป็นปี ศูนย์สาม นะครับ ไม่ใช่แท็กซี่ เป็นเกียร์ออโต้ เอ บี เอส Airbag ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ สีสันนี่ยังถือว่าสวยงามนะครับ ตีไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับ รถไม่มีชนหนักนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส รถคันนี้เปลี่ยนเครื่องจาก หนึ่งจุดหก เป็น หนึ่งจุดแปด นะครับ ได้เครื่องสดๆเลยครับ แจ้งลงเล่มเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ ดู รถมีตำหนิด้านท้าย ด้านในตรงนี้ ตรงมุมนี้ มีการเคาะมานิดนึง เห็นไหมครับ อ่า เนี่ย ข้างใน ข้างในนะ แต่เบ้าไฟเนี่ยยังถือว่าปกติ ไม่มีโดน ฝากระโปรงก็ไม่มีโดน มีเฉพาะตรงนี้ ผมเช็คให้แล้ว แต่ส่วนด้านนู้นปกติ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเนี่ย ด้านนี้ไม่มีโดน นี่นะครับ มียางอะไหล่เครื่องมือยังมีอยู่นะครับ รถไม่มีติดแก๊ส แต่เปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่องพันแปด ใครได้ไปก็ถือว่าใช้งานได้คุ้มๆเลยครับ ได้เครื่องสด เครื่องแจ้งลงเล่มแล้วนะฮะ อันนี้มีการซ่อมมานิดนึง ด้านในผมดูให้แล้ว ตรงนี้เนี่ยเนี่ย อ่า นี่ชัด ช่วงเนี้ย จะมีรอยเคาะมาหน่อยนึง ฝากระโปรงก็ยังเดิมๆไม่มีโดน เบ้า เบ้าไฟ เบ้าไฟนี้ปกติไป ไม่มีโดนข้างในนะครับ ข้างในหมายถึงข้างใน โอเคนะครับ อ่า อันนี้ภายใน ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ ของเดิมโรงงาน ดูนะครับ ยังสวยอยู่นะครับ ภายในยังสวยอยู่ อันนี้มีทีวี แต่ทีวีน่าจะเสียแล้วครับ มีทีวีให้ ดูแผงประตู แผงประตูยังใช้ได้ยังสวย นี่นะครับ มีจะมีเบาะคู่หน้านะครับ นี่นะครับ ดู ดู ดูสี ยังสวยอยู่นะครับ เงาวิ่งวิ่งเลย ผมขัดเงาให้แล้ว นี่หลังคา หลังคาก็สวย อ่า ดูนะครับ อ่า ตอนนี้ดูเบาะข้างใน เบาะข้างในจะมีเบาะคนนั่ง คนขับ แล้วก็คนนั่ง มันจะขาดหน่อยนะครับ แต่พนักพิงข้างหลังนี่ไม่ขาดนะครับ มีป้ายอัลติสยังอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ยังอยู่ อัลติสยังอยู่ ยังสวยอยู่นะครับ พวงมาลัยแอร์แบ็ก เป็นเกียร์ออโต้ แอร์ อ่า แอร์ นี่คือแอร์ต้องไปเติมน้ำยาหน่อยนะครับ น้ำยามันน้อย แอร์เย็นน้อยอะครับ พูดง่ายๆ กระจกไฟฟ้า ไฟข้างประตูยังใช้ได้ อันนี้เครื่องยนต์ดูนะครับ สตาร์ทง่าย ทีเดียวติด ดู ไฟติดครบนะครับ รถสตาร์ทติดแล้วครับ เดี๋ยวไปดูส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ รอสักครู่นะครับ นี่นะครับ สติ๊กเกอร์โรงงานยังอยู่นะครับ สติ๊กเกอร์น้ำยาแอร์ สติ๊กเกอร์โรงงาน รถไม่มีชนหนักนะครับ ซุ้มโช้คยังสวยๆอยู่ เครื่องดีไม่มีไอ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล นี่ครับ นี่ เอ บี เอส ดิสเบรกสี่ล้อ นี่ป้ายสติ๊กเกอร์โรงงานที่ฝากระโปรงนี่นะโตโยต้ายังอยู่ครบนะครับ รถคันนี้ผมขอขายตามสภาพนะครับ หกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ หกหมื่นสี่พัน บาท ปีศูนย์สาม เกียร์ออโต้ รถอยู่ที่สระบุรีนะครับ ท่านใดสนใจ อยากจะเอาไปเก็บงานต่ออีกนิดนึง ก็ได้รถดีๆใช้คุ้มแล้วครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ เผื่อท่านใดอยากจะมาดูรถ อยากจะมาลองขับ ยินดีครับ รถอยู่สระบุรี ขอบคุณนะครับที่รับชมติดต่อมานะครับ สวัสดีครับ